นะครับจากนั้นเช่นเดียวกันนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่าน นะครับผู้กำกับการนะครับนินการพรศักดิ์สปออุทุมพรพิสัยท่านที่สอง ท่านที่สามครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สุบรรณแก้วสมุทรหมู่สิบสอง นะครับ ท่านผู้ใหญ่รัชนีแก้วสมุทรหมู่ห้า ท่านผู้ใหญ่ปิ่นโอทศผู้ใหญ่ปั่นนะครับพึ่งพักหมู่สิบเก้าท่านธีรศักดิ์ ทองสวงนะครับจากบุรีรัมย์ ท่านเอกราชนะครับสมใจนะครับขอเรียนเชิญบนเวทีครับตอนนี้ นะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับก็เดินทางขึ้นมาบนเวทีนะครับ ท่านต่อไปครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่าน รองชวิน แก้วสมุทรนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่านรองนิรองอุดมนะครับบุตรวงศ์นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลกันเหลืองท่านเลขาอภิวัฒน์นะครับดวงอาจเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลกันเหลือง นะครับท่านผู้ช่วยบุญเริ่มนะครับแก้วสมุทรนะครับท่านผู้ช่วยบุญเรือนนะครับ แสงแก้วจากนั้นท่านผู้ช่วยสมหวังเตชะนะครับท่านผู้ช่วยมารัยนามวงศ์ นะครับท่านผู้ช่วยเต็มนะครับหวังสุขและก็ท่านผู้ช่วยรัตนา เรืองที่หมายนะครับจากนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญท่านพี่น้องของเรา ท่านสบตสมคิดนะครับหนุนวงสบตราชินหนุนวง สบตสำราญกองจันทร์นะครับท่านสากลยอดทองที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบล คุณเสงี่ยมหนุนวงที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบล ก้านเหลืองและคุณครูสมยศแก้วสมุทรนะครับและคุณพ่อสุขิตนะครับบุญเติมที่ปรึกษานายกด้วยจากนั้นก็มีสุดท้ายนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญคุณบุญยืนนะครับโอกาว่านะครับจากประเทศญี่ปุ่นครับ ขอบคุณขอบคุณผู้นำของเรานะครับบนเวทีตอนนี้ขอบคุณโดยเฉพาะท่านประธานของเรา นะครับท่านมงคลพัฒน์สันติภพนะครับที่ปรึกษา นะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นบิดาของท่านอัจพลสันติภพ ที่ นะครับสสศรีสะเกษเขตแปดพรรคภูมิใจไทยรองประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นวิปฝ่ายรัฐบาล ท่านประธานคณะกรรมการประสานงานสสพรรคภูมิใจไทยด้วยก็ถือว่าเราได้เพชรเม็ดงามของพี่น้องของเรานะครับ ตอนนี้คณะกรรมการคงครบ ครบอย่างท่านเต็มครับมามามานะครับ เชิญครับ ท่านใดบ้างนะครับที่ ประกาศรายชื่อไป ยังไม่ครบ โอโอเคครับจากนี้ไปครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่าน ผู้กำกับนะครับเชิญครับ
ครับขอนอบน้อมถวายความเคารพแด่พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ กราบเรียนท่านมงคลพัฒน์สันไตรภพ ท่านเป็นที่ปรึกษาของท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ด้วยความเคารพอย่างสูงครับกราบเรียนท่าน เอกราชสมใจนายก อบต.ก้านเหลืองครับท่านรองนายกอบต.ก้านเหลืองครับท่าน คณะผู้บริหาร สมาชิก อบต.ก้านเหลืองท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่คณะกรรมการจัดงานที่เคารพรักทุกท่านครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน บ้านกงพาน บ้านหัวสร้างบ้านตำบลก้านเหลือง และใกล้เคียงที่เคารพรักทุกท่านครับ อาจจะว่าภาษาอีสานภาษาลาวว่าใครถนัดปานไหนผมเป็นคนปทุมนะครับ แต่เลย อาจจะว่ากับฟังเอานะครับขออภัยหากผิดพลาดนะครับ พี่น้องครับก่อนที่ จะได้รับความกรุณาจากท่านมงคลพัฒน์สันติภพนะครับท่านที่ปรึกษา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานในพิธีเปิดงานเมื่อนี้นะครับขอโอกาสนี้ ว่าสู่พี่น้องฟังนิดนึงนะครับ พี่น้องครับ เทศกาลปีใหม่นะครับเขานับสถิติเจ็ดวันอันตรายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า มกยี่สิบเก้าธันวาครับฮอดวันที่สี่ มกราครับเจ็ดมื้อนะครับ ผ่านมาแล้ว เกือบหกมื้อนะครับเหลืออยู่ ยี่สิบหกชั่วโมงนะครับเหลืออยู่มื้อหนึ่งกว่าๆนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยเฮาเป็นบุญอีหลีนะครับยังบ่ทันมีอุบัติเหตุ รุนแรงที่สิเจ็บหนักหรือตายนะครับก็เหลือเวลาอีกแค่มื้อกว่าๆมื้อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกชั่วโมงนะครับก็ฝากพี่น้องซอยกันนะครับให้เป็นเอาบุญน้ำกันซอยรณรงค์ซอย บอกลูกบอกหลานนะครับระวังลูกระวังหลานเมาอย่าออกมาขับเป็นสาเหตุหลักมอเตอร์ไซค์ต้อง มีความปลอดภัยนะครับไฟท้าย โค้งไฟหน้าให้มีนะครับ เมาอย่าขับบ่ได้ห้ามกินเหล้าแต่ว่ากินแล้วอย่ามาขับรถนะครับแล้วก็ ใส่หมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อกใส่แล้วรถชนกัน นะครับถลอกปอกเปิดบ่เป็นอย่างแขนหักขาหักกับว่าตายแต่ว่าแต่หัวฟาดพื้นหลอดยากนะครับก็เป็นสาเหตุสำคัญจะขับรถเร็วนะครับช่วงนี้รถหลายนะครับให้ลดความเร็วลงกว่าปกติอย่าใจห่อนอย่าหัวห่อนอย่าอารมณ์เสียอย่าหงุดหงิดนะครับค่อยเป็นค่อยไป ขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีนะครับ ขับรถตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับเป็นข้อสำคัญขอลองนะครับก็เหลืออีกแค่ มาถึง มาถึงสองมือมือกว่าๆนะครับหนึ่งมือครับก็ ส่วนการ เบิ่งงานคืนนี้นะครับเป็นหมอลำคณะใหญ่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับมีเจ้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่ทหารฝ่ายปกครองกำลังพยาบาลนะครับตำรวจอาสาแล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านชลบแล้วก็ ชุดของอปพลมารักษาความสงบนะครับรวมเกือบหกสิบเจ็ดสิบนายพี่น้องให้มีการ ชมการแสดงได้อย่างสบายใจเราติดกล้องวงจรปิดนะครับตำรวจประกาศให้ทราบนะครับ พื้นที่นี้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดพี่น้องเดินเขาออกมานี่เห็นมันเราบันทึกไว้แล้วเพราะฉะนั้นกับผู้ที่สี่ก่อเหตุกับมีเรามีข้อมูลเก็บไว้กับ เชื่อว่าเป็นงานบุญการกุศลไม่อยากให้มีเหตุอย่างอยู่แล้วนะครับกับสุดท้ายนี่กับปีใหม่ก็ขออำนวยอวยพรนะครับขออ้างอิงเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนี้รวมทั้งเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับได้ ดลบันดาลพระราชทานพระราชทานพรให้พี่น้องประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์พ้นผลด้วยอายุวันะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขบริวารภารกิจการงานให้ราบรื่นให้ค้าขายให้ร่ำรวยให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่แดงมีเงินสุขคนครับโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ